อ่า นะครับอันนี้ก็น้องตองก็กำลังจะกินข้าวแล้วโอ้น้องตองเดี๋ยวถ้วยคว่ำจับทำไม
ก็มันสวยไง
โอ้โห น้องตองบอกว่ามันสวยนะครับซี
ตอนแรกหนูนึกว่าอะไร
เออ อืมสวยถ้วยสวยๆเลยนะน้องตองเพราะว่าป้าสุกัญญาเขาซื้อให้ครบเลยมีทั้งหม้อหุงข้าวมีทั้ง กระติกต้มน้ำร้อนนะ
อืม
น้องตองได้ของสวยๆดีๆแบบนี้นะ อ่า
ขอบคุณคุณป้าสุกัญญามากๆเลยนะคะขอให้องค์ปู่ปาริจิตนาคราชคุ้มครองนะคะขอให้ไม่เจ็บไม่จนนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะการเงินการงานก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะขอบ
อ๋อนะครับแล้วก็
หนูอยากดูอ่ะ
อยากดูอะไร ถ้วยเหรอนะถ้วยก็เหมือนกับที่พ่อ
ไม่ใช่หมายถึงอยากดู
อยากดูอะไร
แล้วพ่อค่อยห่อ
อ้าวก็ดูสิก็ไปดู ไปดูสิโอ้โหอยากดูถ้วยนะครับ เอฟ ซี เอาเอาไปดูตรงนู้นเอาไปโชว์หน่อย ไปโชว์หน่อยเอาอันเดียวก็พอเออโอ้โหเอาไปสองเลยครับ เอฟ ซี อยากจะดูถ้วยเพราะว่าลุงหว่างเปิดเมื่อเช้านี้นะครับ เอฟ ซี คิดว่าไม่มีถ้วยนะครับอ๋อที่แท้ก็รับมาไว้เพราะว่าของมันเยอะ นะครับ ไม่รู้วางไว้ตรงไหนนะครับ เอฟ ซี
ว้าว
ไหนยกดูดูสิ
มันด้วย
โอ้โห มีแต่ของสวยๆระวังหลุดมือนะ
ค่ะ
อ่าพอไว้ก่อนกินข้าวก่อนทีนี้ เดี๋ยวจะรีบไปโรงเรียนเพราะว่าฝนก็ยังตกอยู่ นี่นะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้ดูว่าของกินของน้องตองมีอะไรบ้างนะครับมีสามอย่างไม่ครบห้าอย่างนะครับ เอฟ ซี นะครับแล้วก็ลุงหว่างก็หาได้เท่านี้ก็กินเท่านี้ก่อนครับน้องตองกินง่ายอยู่ง่ายอยู่แล้วครับ เอฟ ซี ก็จะมีย่างหมูนะครับ แล้วก็จะมีแตงแล้วก็น้ำจิ้มนะครับ เอฟ ซี ครับอันนี้เป็นน้ำจิ้มนะครับ เอฟ ซี สวยๆถ้วยสวยๆน้องตองคงจะกินข้าวอร่อยแล้วนะครับทีนี้ เอาเลย นะครับแล้วก็
ขากลับมาหนูจะไปเปิดด้วยที่มันแดงๆ
อืม ครับแล้วก็อย่าเพิ่งว่าลุงหว่างนะครับ เอฟ ซี อ่าบ้านเรือนมันยังไม่จัดเข้าที่เข้าทางนะครับ ก็มันก็จะ อ่ารกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ให้น้องตองกินข้าวก่อนนะครับ เอฟ ซี อืม ชวน เอฟ ซี กินข้าวหรือยังเนาะ
น้องซื้อลูกข้าวมากินข้าวกับน้องตองนะคะ
อ่ากินกิน เออคือ นะครับให้น้องตองกินข้าวก่อนนะโทรศัพท์เขาก็ว่าทำไมมันขาวแบบนี้นะ เออ เป็นแบบนี้ก็ยังดีอยู่ อร่อยไหมน้องตอง
อืม
อืม <laughs> อ่าเดี๋ยวพ่อไม่พูดไม่คุยแล้วให้น้องตองรีบๆกินข้าว นะครับอันนี้ก็ให้น้องตองกินข้าวก่อนนะครับสิ แล้วก็ลุงหว่าก็จะได้ไปส่งไปส่งแล้วก็จะทำงานนะครับสิ <coughs> งานของลุงหว่างนะครับไม่มีวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ซี เอฟ ซี นะครับ มีแต่วันทำนะไม่มีวันเสาร์อาทิตย์ไม่มีวันปิดหยุดราชการนะครับ เพราะว่าลุงหว่างเป็นแค่กรรมกรก่อสร้างนะครับ เอฟ ซี ครับอันนี้ก็ไม่มีวันเสาร์อาทิตย์ ทำไปเรื่อยๆหืม
ทำไมเขาเรียกว่าช่างใหญ่ ทำไมเขาเรียกว่าช่างใหญ่
<laughs> โอ้เพราะพ่อทำเป็นทำได้ทุกอย่างเลยนะครับก็เลยเรียกว่าช่างใหญ่ สวยหรือไม่สวยนั้นต้องรอดูตอนจบ
ทำไมย่าอาชีบอกว่าทำห้องน้ำไม่ค่อยเหมือนใครเลย
เออก็นั่นแหละระหว่างแล้วก็พ่อก็ <coughs> จินตนาออกมานะครับ จินตนาแล้วก็ เออทำรูปแบบออกมา ไม่เหมือนใครไง เพราะว่าเขาจะทำเขาจะทำละเอียดไงของพ่อเราก็จะทำลวดลายไง ของพ่อจะทำลวดลายลายไปลายมาก็ <laughs> ลายไปลายมาก็ มันก็ เขาก็บอกว่าไม่เหมือนใคร อืม เขามาดูแล้วเขาก็บอกว่าโอ้ไม่เหมือนใครก็พ่อเอาตามเอาตามพ่อนี่แหละ นี่พ่อชอบแบบนี้ก็เอาแบบนี้ ก็บ้านในบ้านเป็นบ้านของเป็นบ้านของเราใช่ไหมล่ะ ถ้าน้องตองชอบพ่อก็จะทำให้ถ้าน้องตองบอกว่า ชอบแบบนี้เอาแบบนี้ พ่อก็จะทำให้ ก็เอาตามที่ว่า เอ่อเป็นบ้านของเราต้องให้ชอบกันทุกคน ถ้าน้องตองชอบแบบนี้พ่อก็จะทำแบบนี้แล้วพ่อชอบแบบนี้พ่อก็จะทำแบบนี้ ก็ต่างคนต่างชอบก็จะทำให้ทีละอันทีละอย่าง เพราะเขาบอกว่าปลูกบ้านตามผู้อยู่ผูกอู่ตามผู้นอน เออ บางครั้งบางทีเขาผูกให้ใช่ไหมล่ะอาจจะสูงไปหน่อย น้องตองไม่ชอบสูงน้องตองกลัวใช่ไหมน้องตองก็เอาขยับลงอีก ก็ให้ถูกใจตัวเอง ก็แบบนี้แหละ
แต่อีกไม่นานหนูจะสูงซ่อมสูงซ่อมเกือบประตูตรงนี้
เอ อก็กินนมหรือเปล่าเราเมื่อวาน ไม่กินไหม ทำไมไม่เอา
ที่อยู่โรงเรียนอ่ะ
เออ
กินทุกวัน
อ๋อกินทุกวันดีแล้ว
แต่แต่ถ้าวันเสาร์อยู่บ้านนะไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่
โอ้นม นมก็ มีอยู่ พ่อว่าจะเอามาลืมนะวันนั้นน่ะเอานมที่ครูแจกนะ ที่โรงเรียนกกตูมนะ ครูแจก นะนะรีบกินนะ พ่อไม่คุยแล้วนะพ่อจะคุยคนเดียว
เอ้า
เออ พ่อจะคุยคนเดียวพ่อให้น้องตองกินไปเลยให้ฟังอย่างเดียว ฟังอย่างเดียว
อืม
ทีนี้เราก็สะดวกแล้วนะน้องตองถ้าเราอยากจะกินข้าวร้อนๆตอนไหนเราก็กินได้ เพราะว่า เรามีหม้อหุงข้าวแล้ว ขอให้บุญกุศลนะครับ คุณป้าสุกัญญานะครับก็ขอให้บุญกุศลปกปักรักษานะครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับ
ป้าสุกัญญาส่งหม้อหุงข้าวมาให้ตอนไหน
เออพ่อก็จำไม่ได้แล้วก็ เออ
กาน้ำร้อนอ่ะมันของเมื่อคืน
สอง เออสองอย่างทำอย่างการน้ำร้อนมาเมื่อเมื่อเมื่อคืนเมื่อวานนี้
พ่อพัดลมอ่ะ
พัดลมนั้นก็มา
ไม่มันอยู่ไหน
มามาหลายวันแล้ว
มันอยู่ไหน
พัดลมนั้นก็อยู่ข้างใน
แล้วพ่อบอกว่าเข้าไปไม่ได้
เอา เอาเข้าได้แต่ว่าพ่อบอกว่าเอาเข้าตรงที่น้องตองจะเปิดไงมันแคบไง เดี๋ยวถ้าพ่อกลับบ้านทีนี้พ่อจะเอาเตียงนอนมา มาให้น้องตอง
เอ๊ะ
เออเพราะว่าพ่อมาตอนนั้นมันมอเตอร์ไซค์มันเอาใส่ไม่ได้ เอาเตียงนอนเอาที่นอนมา
พ่อจะไปอีกแล้วเหรอ
ไป พ่อจะกลับอยู่
วันไหน
นี่แหละก็ อาจจะเร็วๆนี่ละมั้ง ก็ดูก่อน ดูก่อนพ่อก็อยากจะทำห้องน้ำห้องครัวให้เสร็จก่อน ถ้าห้องน้ำห้องครัวเสร็จแล้วอาจจะกลับไปเอาที่นอน ก็พ่อก็จะรีบทำวันนี้ก็จะนั่นอยู่ วันนี้โอ้ยังไม่ได้ไปสั่งทรายเลย
อิ่มแล้วอ่ะเนื้อพ่อมันเค็มเกินไป
นะ
อืม
อิ่มแล้วเหรอ
ไม่ได้ชิมฝีมือตัวเองเหรอ
โอ้เมื่อคืนนี้กินแล้วมานี่
นะมาชิมมือ
เออ เออโอ้โหน้องตองอยากจะให้ กินด้วยนะครับสิ เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวพ่อก็จะกินก่อนหาให้น้องตองป้อนนะครับสิ อร่อย
จุ๊บ
อืมก็ใส่เกลือไปมากหน่อย เค็มก็กินเอาแล้วก็กินแซงข้าวแล้วก็เอาข้าวเข้า
ไหนหนูขอจิ้มให้พ่อกิน
อืม อ้าวน้องตอง กินแค่
ไม่ มันเค็ม
อืม กินข้าวเลยมันเค็มมันไม่เค็มเท่าไหร่หรอก
เค็มมาก
น้องตองบอกว่ามันเค็มครับ เอฟ ซี ก็เมื่อ วานนี้หมักเกลือหน่อย เดี๋ยวต่อไปหมูเราเราก็จะไม่ค่อยทาเกลือนะครับ เอฟ ซี ถ้าทาเกลือนิดหน่อยนึงก็เค็มแล้ว แล้วน้องตองรีบกินเลยนะ กินข้าวด้วย กินเลยนะหมู ว่าไง
นะ
อิ่มหรือยัง
เออ
อิ่มแล้วก็ต้องบอกให้คือรู้ด้วยว่าอิ่มแล้ว
อืม มาเอ็มแล้วนะคะสวัสดีค่ะบายไปโรงเรียนแล้ว